สนับสนุนโดยสลินเอ็กซ์เพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นวัตกรรมใหม่เพื่อดูแลรูปร่าง
วี คิว เท็น สวยครบสูตรภายใน หนึ่ง เม็ดซื้อวันนี้รับฟรีอีกหนึ่งกล่องทันที โทร ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า เก้า เก้า
คุณผู้ชมกำลังสนุกสนานแล้วก็เริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆกับรายการคนดังนั่งเคลียร์กับกระต่ายสาว MAXIM ของเรานะคะ สุภาษิตโบราณเขาบอกว่าของฟรีไม่มีบนโลกใบนี้บังเอิญไปกินแชมเปญฟรีเข้ามาก็เลยเป็นพิษนะคะท้องไส้ก็เลยอืดไปเลยเห็นไหมคะคราวหน้าอย่าไปจิบอะไรฟรีของใครเขานะคะ
ถ้าจะเป็นพิษค่ะ ใช่ค่ะถ้ารู้ว่าเป็นพิษขนาดนี้ไม่กินดีกว่า <laughs>
อ่ะ นั่นน่ะสิคะพอหลังจากมีเรื่องมีราวนะคะโทรศัพท์ของหนูหนูก็ส่งไปปรึกษาเพื่อนแล้วเพื่อนก็ช่างน่ารักเหลือเกินส่งไปส่งมากระเด็นหลุดออกไปข้างนอก
นั่นสิค่ะ
ทันทีเป็นข่าวเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาได้ข่าวว่าเขารีบโทรมาเคลียร์กับหนูใหญ่เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะก็
คงไลน์ไม่ทันใจแล้วสิไฟลุก
<laughs> ก็ไลน์มาบอกว่าช่วยรับสายด้วยอะไรเงี้ยโทรมาว่างแล้วโทรกลับด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่เป็นช่วงที่กระต่ายไปงานชีวีภูค่ะแล้วก็แบบ MAXIM ทาง MAXIM เขานัดแต่งหน้าทำผม ก็เลยไม่ไม่ว่างรับสายจริงๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็มีมีไลน์ส่งไปบอกว่ากระต่ายเป็นคนไลน์ไปบอกนะคะว่าเลิกติดต่อกระต่ายนะไม่ว่าจะเป็นทางไลน์หรือการโทรมาเพราะว่าแฟนกระต่ายเขาอ่านไลน์แล้วแล้วไม่พอใจเกิดเรื่องเนี่ยกระต่ายทะเลาะกับคนของกระต่ายแบบปวดหัวมากอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่กระต่ายคนเดียวนะ ที่ต้องเครียดต้องปวดหัวเขาก็เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีการคุยกัน กับเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็ยังอุตส่าห์คุยกันต่ออีก
ก็คุยคุยกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะอือฮึ
อืม เขาเล่ายังไงบ้างฝั่งเขา
ก็ต่างคนต่างเครียดอะค่ะเขาก็บอกว่า
เอาเขาเล่ายังไงบ้างฝั่งเขา
พอเกิดเรื่องปั๊บเขาก็พูดประมาณแบบ เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ไม่มีอะไรเลยเนาะ แต่ว่าไลน์ที่เราคุยกันอะมันดูแรงไปเนาะอะไรอย่างเงี้ย
หา
อืม
ใครเป็นคนเขียนส่งมาล่ะมาดูแรงไปโน้
อืมใช่ก็ใครเป็นคนเขียนส่งมาล่ะ
อ่า
แล้วที่มันออกเงี้ยจะให้คนเข้าใจว่าไงใช่ไหมคนก็เข้าใจแบบอุ้ยมันแบบเชิญชวนไปคอนโดอะไรอย่างเงี้ยแล้วกระต่ายไปจริงหรือเปล่ากระต่ายก็เสียหายนะคะที่กระต่ายออกมาวันนี้ไม่ได้เพราะอยากดังอยากสร้างกระแสอยากจะออกมาเพื่อ อธิบายเพื่อปกป้องตัวเองบอกว่าไม่ได้ไปคอนโดตามที่คำเชื้อเชิญหรือว่าอะไรยังไงก็ตามไม่เคยไปจริงๆค่ะ
แล้วถ้าเกิดวันหนึ่ง เขาหลุดออกมาว่าหนูไปล่ะ
ไม่กลัวค่ะเพราะไม่เคยไปค่ะ
อืมก็โอเคแสดงความบริสุทธิ์ใจของตัวเองนะคะเขาบอกว่าไอ้ที่ไลน์ไลน์ส่งมาที่ผ่านมามันดูเยอะไปเนาะมันหมายความว่ายังไงคะน้องกระต่ายคะ
นั่นดีก็ก็เขาส่งมาเยอะอะค่ะเขาก็คงจะแบบว่าซีเรียสกับสิ่งที่ตัวเองทำไป อาจจะทำเป็นด้วยแบบ อาจจะแบบไม่ได้คิดให้ดีหรือว่ายังไงก็ตามว่าเขามีแฟนแล้วใช่ไหมคะแล้วเขามาส่งมาอย่างเงี้ยมันเออมันก็ดูไม่ดีจริงๆอะอืม
เขากะล้อเล่นหรือเห็นหนูเป็นของเล่นมั้งเปล่าคะ
อืมถ้าเขาคิดอย่างนั้น หนูก็ไม่เสียใจเพราะว่าหนูไม่ได้เล่นด้วยกับเขาตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
ผู้ชายอะค่ะเขามีสิทธิ์ทำแบบนั้นอยู่แล้วเรายิ่งเป็นคาสโนวาหนุ่มหล่อหมาหยอกไก่อันนี้เรื่องปกติหนูตำหนิไม่ได้เลยค่ะผู้ชายเป็นโลกใบนี้มีนิสัยเป็นอย่างนี้หมดเลยเขารู้กันเราจะไปว่าเขานี่ทำไมเขาเป็นคนอย่างนี้นิสัยอย่างนี้เนี่ยนะผู้ชายทั้งโลกนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะผู้ชายมีน้อยค่ะว่าผู้ชายไม่ได้เราต้องดูแลตัวเองต้อง
เขา
save ตัวเองค่ะ
เข้าใจค่ะเดียนเข้าใจว่าผู้ชายจริงๆมีน้อยค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีปัญหาเรื่องแย่งกันบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะอันนี้เดียนเข้าใจค่ะค่ะหลังจากนั้นเสร็จแล้วเขาก็ขึ้นไปโพสต์ค่ะเดียนมีนะคะเขาโพสต์ว่า <coughs> ช่างมันเถอะนะ ใครทำไม่ดีไว้กับเราวันหนึ่งเมื่อความจริงปรากฏเขาจะละอายใจเขาเองอุ้ยเธอไปทำอะไรคะ
ค่ะอันนี้ขอถามกลับนะคะ ว่าแล้วสิ่งที่เขาทำไม่ดีกับเราเนี่ย กับผู้หญิงคนนึงเนี่ยเขาเคยละอายใจบ้างหรือเปล่าคะ
เขาทำอะไรไม่ดีล่ะเขายังไม่ได้ทำอะไรกับเธอเลยแค่ส่งไลน์มาจึกรูเล่นเป็นหมาหยอกไก่เท่านั้น
อ่า แต่หนูก็มั่นใจว่าหนูไม่ได้ทำอะไรไม่ดีหรือทำไมต้องมี คือทำไมต้องทำตัวเป็นคลื่นใต้น้ำคะ มีอะไรก็ออกมาพูดเลยออกมาเคลียร์เหมือนกระต่ายเนี่ย
อืม
พี่สื่อมวลชนทุกคนเขาจะได้รับรู้ อย่าทำตัวเป็นคลื่นใต้น้ำ มีอะไรก็ออกมาพูดเลยสิคะว่ากระต่ายทำอะไร
ค่ะ
คือเรื่องนี้เกิดขึ้นไม่ใช่คุณฝั่งเดียวที่เครียด กระต่ายก็เครียด กระต่ายก็มีคนของกระต่ายที่ต้องเคลียร์ กระต่ายถึงออกมาเคลียร์ไงคะ เพื่ออยากให้ทุกคนเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรไงคะ คำพูดที่พี่เขาส่งมาอาจจะทำให้ทุกคนคิดว่ามันมีอะไรหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วกระต่ายปฏิเสธไปไงคะ มันไม่ได้มีอะไรไงคะ ก็เลยออกมาเคลียร์ค่ะ
ค่ะแล้วในกรณีที่เออมาดามของฝ่ายชายเขาก็ขึ้นไปโพสต์นะคะว่า บางคนเหยียบย่ำสุขภาพจิตคนอื่นอย่างสะใจเพื่อแลกกับความยิ่งใหญ่ ในกะลาใบเดิมว้ายแต่เดียนไม่เข้าใจอ่ะเขาว่าใครอะคะหน
อันนี้หูนูก็ไม่เข้าใจนะคะ แต่คำว่ากะลา หนูว่ามันแรงไปหรือเปล่าคะ
ไม่รู้ค่ะเดียนไม่เข้าใจคำว่ากะลานะคะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ถ้าจะหมายถึงหนูนะคะ หนูก็ขอบอกว่า หนูก็มีความสุขที่ใช้ชีวิตในกะลาใบเดิมๆของหนูนี่แหละค่ะ หนูไม่จำเป็นจะต้องไปเหยียบย่ำสุขภาพจิตใคร หนูไม่เคยมีความคิดแบบนั้น คือถ้าหนูจะเหยียบย่ำเขาเล่นด้วย
อืม
หนูก็เล่นด้วยตอบกลับแล้ว แต่นี่อะไรคะ หนูไม่เคยเล่นด้วยเลย แล้วมันจะใช้คำว่าหนูไปเหยียบย่ำสุขภาพจิตเขาเหรอคะ
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งหนูก็ภูมิใจในในการลาไปเดิมๆของหนู ทุกวันนี้ตอนที่หนูยังไม่เป็นข่าวนี้ หนูก็มีงานของหนูทำทุกเรื่อยๆทุกวัน หนูก็มีการเดินแบบมีการอีเวนต์โชว์ตัวในลุคของหนู แล้วก็มีงานละครถ่ายอยู่ ตอนนี้ของดาราวิดีโอเรื่องบรรยากาศสาว แล้วก็เป็นนางเอกสามเรื่องทางช่องเคเบิลแล้วก็ได้รับรางวัลนางเอกดาวรุ่ง หนูก็มีงานของหนูทำเรื่อยๆทำไมหนูจะต้องมาสร้างกระแสเพื่อให้ตัวเองแบบมีข่าวเสียหายทำให้พ่อแม่ไม่สบายใจทำให้คนที่เรารัก เครียด โกรธเราเพื่ออะไรคะ คือหนูยอมที่จะค่อยๆก้าวเดินไปในวงการทำงานของหนูแบบถูกต้องแบบสุจริตมันจะอยู่ได้นานกว่านะคะดีกว่าที่จะเป็นข่าวเฉาหนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนถึงต้องเลือกเสพข่าวเฉพาะข่าวที่แบบไม่ดีข่าวดีๆของหนูที่หนูเป็นข่าวได้รับรางวัลนางเอกดาวรุ่งถามว่ามีคนรู้ไหมคะมีคนทราบไหมคะ มันก็เป็นข่าวเหมือนกันทำไมไม่หยิบยกประเด็นแบบนี้ดีๆแบบนี้ขึ้นมาบ้างคะ
ก็ก็เป็นข่าวดีอะค่ะก็ยินดีกับหนูอะค่ะแต่มันไม่หนุกอะค่ะแล้วมันก็ไม่มันปากเท่ากับข่าวพันอย่างนี้นะคะเรียนก็ไม่ได้อยากจะเสพแต่ของเน่านะคะเรียนไม่ใช่หมาเน่านะคะจะได้ต้องกินแต่แต่บังเอิญมัน enjoy mouth นะคะอันนี้มันห้ามไม่ได้นะคะความสุขของคนมันไม่เหมือนกันนะคะหนูกระต่ายเป็นไปได้ไหมคะที่เขาแบบโมโหฟุดฟัดฟุดฟุดออกมาขนาดนี้เพราะว่าเออหนูไม่ยอมไปให้เขาที่คอนโดหรือเปล่าคะ
ไปไม่ได้ค่ะ
อุ้ย เหรอ
หนูก็เสียใจนะคะกับคำพูดของคน หนูขอบอกตรงๆค่ะอย่าทำตัวพูดแบบให้ทุกคนคิดว่ามันมีอะไรทั้งๆที่ก็รู้อยู่ว่าความจริงเป็นยังไงหนูกับเขารู้ดีที่สุดค่ะเพราะฉะนั้น พูดอะไรกรุณาพูดให้เคลียร์ค่ะ ถ้ามีอะไรที่อยากจะพูดก็พูดออกสื่อพูดให้เคลียร์เหมือนหนูค่ะจะได้จบ
ค่ะ อาจารย์ถามหนูอีกสักหนึ่งอย่างแล้วกันนะคะถ้าวันนี้สมมติว่าหนูไม่ต้องการจะคุยแบบตรงๆกับเขาหรือไม่ต้องการจะมีเรื่อง
ต้องการที่จะคุยแบบตรงๆค่ะ
อ่ะโอเคค่ะเรียนว่าเขากำลังนั่งดูรายการอยู่พอดีเลยค่ะคุยเลยค่ะหนูกระต่ายคะ
คือ เราสองคนก็รู้อยู่นะคะว่าใครเป็นคนเริ่มก่อนเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงแต่เรื่องมันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ต้องพร้อมที่เปิดใจที่จะเคลียร์กับปัญหาที่เกิดขึ้นซึ่งกระต่ายก็เป็นผู้หญิงเป็นเพศที่เบาบางกว่าทำไมกระต่ายกระต่ายไม่ได้ดังนี่กระต่ายพูดอะไรกระต่ายก็ผิดหมด แต่ทำไมวันนี้ผู้หญิงคนนี้ออกมาพูดเพราะต้องการเคลียร์ไงคะ ถ้าคุณอยากให้ทุกคนเข้าใจถ้าคุณบริสุทธิ์ใจจริงคุณก็ออกมาเคลียร์เหมือนกระต่ายสิคะว่าจริงๆแล้วคำพูดที่คุณเชื้อเชิญน่ะมันเชื้อเชิญจริงๆและมันดูแลจริงๆแต่จริงๆแล้วคุณอาจจะเป็นแค่หมาหยกไก่หรืออะไรไงก็ตามกระต่ายไม่ซีเรียสเพราะกระต่ายไม่เคยคิดมากเกินพี่อยู่แล้วตั้งแต่เริ่มต้น ก็ออกมาเคลียร์ค่ะ อย่าพูด อะไรที่ทำให้นักข่าวรู้สึกว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น แล้วอย่าพูดให้คนอื่นมองกระต่ายว่ากระต่ายสร้างกระแส หรือกระต่ายทำอะไรมากกว่านั้น หรือถ้ามันมีอะไรจริงๆกระต่ายก็อยากรู้ค่ะว่าไม่มีอะไรออกมาพูดสิคะ
ค่ะ เรียนคิดว่า เขาคงไม่มาพูดในรายการเรียนแน่ค่ะถึงขนาดนี้แล้วนะคะ เออน้องกระต่ายคะเรียนทราบว่าก่อนมาบันทึกเทปรายการสดๆร้อนๆเนี่ยน้องกระต่ายก็เพิ่งจะลงจากเครื่องบินนะคะได้ข่าวว่าไปสวีทวีดวิวกันถึงมาเก๊าเนี่ยไปทำอะไรกับใครคะ
อ๋อก็คือจริงๆแล้วกระต่ายไม่ไม่สบายอยู่ใช่ไหมตอนแรกก็จะไม่ไปแต่ว่าด้วยการแบบจองตั๋วไว้แล้วก็แบบไปเดินทางไปพักไปพักผ่อนค่ะที่ plan ไว้ล่วงหน้าแล้วว่าจะไปพักผ่อน
อ๋อนี่อ๋อ ม
ไปไปเที่ยวพักผ่อน
แว่นดำเชียว โอ้หน้าผากกว้างมากเลยนะคะรวยเป็นล้านเลยค่ะ โอ้มากเลยนะคะอาเฮียคนว่าน่าเห็นไหมต้องมีการจูงมงจูงมือกันสยบข่าวขึ้นคอนโดหรือเปล่าคะก็เลยจะทำให้เห็นว่าหนูก็มีของกินของหนูหนูไม่ได้งอค่ะอะไรอย่างนั้นประชดประชันหรือเปล่าคะ
ไม่จำเป็นต้องประชดค่ะ
ค่ะ
หนูเป็นคนที่คบใครหนูก็เปิดตัวนะคะ
อืม
คือไม่ได้เป็นผู้หญิงเจ้าชู้ คบกับใครรักใครคบได้แค่ทีละคนค่ะไว้ใจใครได้แค่ทีละคนค่ะ แต่ ถามว่าที่พี่คุยกับพี่ฟุกก็คือคุยคุยจริงคือแฟนก็รู้แต่ไม่ได้หลุดแบบ เกินเลยคือข้อความทั้งหมดเขาอ่านแล้วค่ะแฟนหนูอ่าน
ค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วแฟนหนูเขาไม่ได้อยู่เมืองไทยเขายังอยู่ที่ซานฟรานก็ช่วงนี้มีข่าว
เขาทำอะไรอยู่ซานฟรานคะ
เขาปริญญาเขาเรียนอยู่ค่ะเรียนปริญญาโทอยู่ที่ซานฟราน
โอ
อ่ะฮะแต่ก็
้ อื
พอมีข่าวไม่ดีปั๊บเขาก็กลับมา
ม กลับมาดูแลทันที
ค่ะ
อืมโอเคค่ะพักเบรกสักครู่นะคะชีกำลังจะประกาศให้ชาวโลกรู้นะคะว่าของของชีก็ดีนะคะแล้วก็ตัวจริงนะคะทำปริญญาโทอยู่เซสมิกาเชียวนะคะไม่ใช่กระจอกไก่กาอลเล่นะคะขอขอบคุณสลินเอ็กซ์เพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนวัตกรรมใหม่เพื่อการดูแลรูปร่างและ วี คิว เท็น สวยครบสูตรภายในหนึ่งเม็ดเดี๋ยวเคลียร์ต่อนะครับ
สนับสนุนโดยสลินเอ็กซ์เพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นวัตกรรมใหม่เพื่อดูแลรูปร่าง
วี คิว เท็น สวยครบสูตรภายใน หนึ่ง เม็ดซื้อวันนี้รับฟรีอีกหนึ่งกล่องทันที โทร ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า เก้า เก้า